พอแล้ว พอไปสิเมือ เกือบตาย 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 ว่าแต่สิบ่ได้
โอ้ย คักของเราเด้อ
ว่าแต่สิบ่ได้ ว่าแต่สิบ่ได้
เป็นหมู่ใหญ่เลยตัวนี้
ขึ้นทางขึ้น
โอ้ ดอกงามๆ เลย
หายาย
อุ้ย คุณ
หายาย เคลียร์ไปทางถึงมันสิออกไปทางถึง
โอ้ย
ถอดใจแล้วเด้อ เพราะว่ามันบ่เห็นเลยแหม ในป่าเห็นแต่ฮอยเขาเอา
บัดสิหมาน มันบ่ยาก
สิเมือแล้วเดี๋ยวนี้ เลาะรถ เลาะรถ หมานแน่ ย่างจนเมื่อย คนเอ้ย ได้งัดนำเขาแล้วล่ะ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกเขาดอ เห็ดปวกคายน้ำ แล้วแต่หม่องแต่บ่อนสิเอิ้น เราสิเก็บบ่ไหวเด้อ สิเก็บช้าๆ
เกือบเป็นลมแล้วนะ
<laughs> ย่างจนเกือบเป็นลม
ทั้งหิวข้าวทั้ง
ถอดท่อ
แต่จะพ่ออยู่ข้างรถ
<laughs> ให้สิพ่อมันก็บ่ได้ยากเด้อ ในป่ามันก็บ่มีเอาเหลือ มีแต่ฮอยเพิ่นเอาแล้ว ฮอยเอานั่นหลายแฮง ในป่านั่นเป็นเดิ่นเลย สมพอเพิ่นได้เต็มกะตา มันออกหลายอีหลี มันออก คันมันออก คันมันได้ออก มันก็ออกหลายล่ะ เห็ดปวกอันนี้ แต่ว่าหายาก มันหลังดำ เดี๋ยวสิวางไว้ก่อน แนมเห็นบ่ล่ะตากล้อง
เห็น กล้องตาลายเลยล่ะ หิวข้าว
หกเนาะ มันก็เพิ่งใบไม้
คันบ่บานก็สิบ่เห็น
เออ คันบ่บานก็
แนมยากเติบอยู่เด้ นี่ลักษณะ
เพราะว่ามันหก ใบไม้มันหลาย คันเพิ่นบ่บานขึ้นมาจ้างก็บ่เห็น
พ้องูตัวสองตัวสามตัวเด้นี่ พอแล้ว
พ้อมันเป็นอยู่กลางป่าพุ่น แต่ว่ามาพ้อเห็ดอยู่นอกป่า ถือว่าดอกใหญ่อยู่นะ
ผมนี่ก็แข็งอยู่เนาะ
บ่ได้เฒ่านะ
พอดีกำลังงะ
หมดเลยนี่
จะได้กินแกงเห็ดปวกแล้วมื้อแลง ในรอบปี
บ้า บอกไป
บ่ แม่นบ่
ไปดู ไปอยู่ตัวเที่ยวหนึ่ง
เออเนาะ
สองเที่ยวพุ่น แต่ว่ามันบ่ได้หลาย เออ โอ้ย นั่นเห็นบ่
เปิดออกอีหลีน่ะ ทั้งหนังไปหั่น
บ่รู้ว่ามันอยู่หม้องใด เห็นหม่องเพิ่นเอานั่นนะ ก็เลยแนมเอาพุ่มทั้งข้าง แนมเข้ามาเพิ่นว่า อุ้ย หลังขาวชมพูนี่ เป็นจั่งบุญเลยว่ะ เป็นจั่งบุญเจ้าของ ย่างจนว่า ยางตายออก
บุญเจ้ามันมีมันหลายตั้งแต่ได้ผัวผู้นี้แล้วล่ะเอ้ย เฒ่า
เว้าไปเว้ามาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นตาหน้านาย บุญกับบุญ จักบุญจักกรรมดอก บ่คิดว่าสิพ้อดอกทุกคน มื้อนี้นึกว่าบ่สิเมือแล้ว ถอดใจแล้ว เพราะว่ามันฮอยเก็บหลายโพดในป่า ก็เลยคิดว่าป่านี่มันเหมาะแก่การมาไต่มากกว่านั่นนะ เพราะว่าคันไต่มันสิแนมเห็นคักอยู่ดอก เพราะว่าเพิ่นออก เพิ่นก็ออกหลายอีหลี ดอกนี้งามเด้ นี่ล่ะ อันนี้ล่ะคือดอกเปตา นี่ ดอกนี้ล่ะคือดอกเปตา
เห็นสองดอกนี่ก่อน
ดอกเดียว เห็นดอกนี้แล้วก็แนมผาดไปทางพุ้น ผาดไปนี่
แนมผาดมาทางนี้ก็เห็นตัวนี้
แม่น แล้วก็ไปส่อง เอิ้นยาย แล้วก็เอิ้นยายอ่างมาเคลียร์ เปิดให้ ดอกใหญ่ดิ คือสี่ตัวมันเคย
ก็ยังเห็ดปวกขาวนี่เนาะ
ก็สิสมกับมาไกล เขาให้คิดฮอดคิดถึงแน่ เอาทางไหน
ดอกนี้นะ
โอ้ย ดอกนี้งามแฮะ มีอยากพ้อจังซี่นะ แต่ว่าคันแต่เฮาเข้ามา คันเฮามาแต่ฮอดปุ๊บมันหนีเลยเนาะ คันเฮาเห็นก็สิประมาณนี้
สิจุ๊บจุ่มเนี่ย จุ่มจุ่มอยู่
เพราะว่ามันบ่ายแล้วมันก็สิเริ่มงะ
ให้กำลังใจแม่จอยโดยการคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ เอ้ย ผมเลยถ้าเรื่องต้นเมียผมจนว่าย่างออกมาหน้าสวยม้อยอยู่
ว่าสิบ่ได้ มันทรงมันคือบ่ได้ บ่พ้อแล้วนะทุกคน ถอดใจแล้ว พ้อก็ไคแน่ว่ามันพ้อเป็นหมู่อยู่ ตอนแรกพ้ออยู่ พ้อดอกเดียว ก็บ่หาหมู่บ่พ้อ ทางนั้นหาแล้วบ่แม่
หาหมดแล้ว
นี่แม่
หาแล้ว มีแต่ฮอยเขี่ย
ขึ้นมาคราวเดียวก็แห้ง คันบ่ได้เก็บไปนำ
ฮอยเขานั่งตรงหั้น จอดรถ จอดรถหั่น เขาก็เก็บนี่
แนมเข้ามาก็เห็นเลยติพี่ มันหากะโผล่วังเขาออกมา ทุกคน ย่างจนทั่วป่านี่ล่ะ บัดสิเมือนี่ล่ะ แม่จอยก็สิไปเก็บเห็ดปวก ที่เขาว่ามันออกหลาย ออกหลาย ป่าโพนทรายนี่ค่ะทุกคน กู่คันธนาม ป่าข้างทางนั่นล่ะ ศาลเจ้านั่น ถ้าทุกคนเคยไปอำเภอโพนทราย ก่อนสิเข้าโพนทราย คนสิเห็นป่านี่ล่ะ มันสิเป็นยาวเข้ามาทางหลังเลย มันสิมีอยู่ป่าสามล็อก แม่จอยก็ย่างสองล็อกแรก มันออกมาค่อยสิพ้อเห็ด บ่ได้อยู่ไกล อยู่ล้อรถ <laughs> ติดรถไอ้แปนเด้รถ <laughs> จ้ะ นี่ล่ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้ว เห็ดปวก เห็ดปวกหยังเกาะ เห็ดปวกสายน้ำ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกเขาดอ แล้วแต่หม่องใดสิเอิ้น เห็ดปวกน้ำแกง บ้านแม่จอยสิเอิ้นเห็ดปวกน้ำแกง แต่ทางนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกสายน้ำ ไปทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับความหมานของแม่จอยมื้อนี้เด้อ ความหมานกับความพยายาม <laughs> พยายาม 90 เปอร์เซ็นต์ ดวง 10 เปอร์เซ็นต์มื้อนี้ <laughs> ไป